เนี่ยแบ่งให้ได้สามส่วนไปอย่างนี้เห็นไหม ทุ่นที่ผมทำขายก็สามดอกนะสามดอกสามดอกไอ้ดอก แล้ว น่าจะประมาณเจ็ดกิโลฝ่ายครับบ่ใหญ่ครับสองกิโลนะ โทษที ไม่ทันตั้งตัวครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับลุงเลย์สะพายคันนะฮะมหรสพของคนชอบตกปลานะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเปิดหมายใหม่อีกแล้วนะครับดูสิครับตอนแรกที่มาตรงนี้เป็นป่าหมดเลยนะบริเวณที่ผมอยู่เนี่ย ทางหญ้า จนเหี่ยแตกเหี่ยแตน ครับวันนี้ก็พามาตกปลาแบบ balance แล้วกันเนาะเรามาคุยเรื่องการตกแบบ balance นะครับซึ่งการตกชิงหลิวเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะที่ผมบอกนะการตั้งทุ่นมีอยู่สองอย่าง เออใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ใจเย็น มีสองอย่างนะครับหนึ่งนะฮะหนึ่งก็คือการ ตั้งตกแบบไม้ตายนะครับผม ไม่ตายก็ไปดูในคลิปของผมได้นะครับไม่ตายเนาะผมทำไว้แล้วอันหนึ่งนะครับ อย่างที่สองก็คือการตก balance นะฮะ ไม้ตายนี่คือตะกั่วแตะพื้นอันนี้เป็นพื้นใช่ไหม ตะกั่วแตะพื้นส่วน balance ตะกั่วมันจะไม่แตะพื้น balance มันจะลอยนะฮะทุ่นมันก็จะลอยนะครับ การตั้งตก balance ทุ่นของผมที่ผมทำขายไปนะครับ ก็เป็นทุ่นลักษณะแบบนี้ ผมจะทำเป็นสิบ สิบสองสิบสี่นะฮะสิบสิบสองสิบสี่นะครับเนี่ยสิบสิบสองแล้วสิบสี่ ตก balance ไอไอการเซตทุ่นนะผมเข้าใจง่ายๆบอกเพื่อนๆเอาเข้าใจง่ายๆเอาเฉพาะหางทุ่นการตั้งนะครับ หาร แบ่งออกมาให้เป็นสามส่วนเนี่ยหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนเนี่ยแบ่งให้ได้สามส่วนอะไรอย่างนี้เห็นไหม แบ่งทุ่นมาสามส่วนอย่างนี้ อย่างนี้เลยนะ ง่ายๆเลย ของผมเนี่ย ผมจะใช้วิธีการแบ่งครึ่งเอานะครับวิธีการแบ่งครึ่งผมนะครับ ผมจะชั่งทุ่นให้เท่ากับ body set body นะครับ ให้ตะกั่วกับทุ่นเนี่ยอยู่ที่ body ก็พอ balance นะผมสไตล์ผมเลยนะ ไม่ว่าทุ่นมันจะยาวแค่ไหนก็แล้วแต่นะผมแบ่งมาอย่างเงี้ย แบ่งมาแล้วสามส่วนใช่ไหมเนี่ยตรงกลางข้างบนข้างล่างเนี่ย เราก็เซตตะกั่วให้มันอยู่แค่นี้นี่ปิ่มอยู่แค่นี้ ประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับพอจะตกใช่ไหมครับเราก็หาที่หาหน้าดินในการตก แล้วก็ให้อยู่ตรงครึ่งเลยตรงกลางเลยเนี่ยตรงกลาง ตรงกลางของ ข้อสีเนี่ยอยู่ตรงกลางนี่เลยเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่รวมอันนี้ก็ห้า มันก็จะประมาณสี่ข้อห้าข้ออยู่ตรงเนี้ย พออาหารหมดทุ่นก็จะเด้งขึ้นมาฟืดนี่อยู่ตรง body พอดีเด้งตรง body body พอดี แค่นี้เองนะ อาหารมันจะลอยจากพื้นมาแค่นี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแค่นี้อย่า balance ง่ายๆนะครับวันนี้ผมตั้งตกเป็น balance นะที่ผมใช้นะครับเป็นคัน สองเจ็ดนะครับนี่นะคันติก้าสองเจ็ดนะก็เป็นคัน weight สี่ head นะติก้า ติก้านี่ วี ซี เอฟ นะติก้า วี ซี เอฟ นะเป็นคันที่ถือว่าราคาไม่แพงนะฮะเบาๆนะฮะ น้ำหนักมันอยู่ที่เอ่อ หกสิบแปดกรัมนะระยะสองเจ็ดเนี่ยเบานะครับเพราะว่าผมเซตไว้แล้วนะตอนนี้เหลือแค่หน้าดินอย่างเดียวนะ ผมเซตไว้สี่ข้อสี่แล้วนะตอนนี้ผมก็จะตกแล้วนะ อ่ะใครอยากสั่งทุ่นก็มาสั่งได้เลยนะทุ่นผมอะดอกสามดอก สามร้อยบาทรวมส่งนะ อ่ะมาเป็นการเสียเวลาเอาเลยเนาะเดี๋ยวเนาะแล้วสาย safe ไปไหนอ่ะอ๋อยังไม่ได้ใส่สาย safe เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าพอมาได้อีโล โดนแล้วครับโดนแล้วครับ สายแปดปอนด์ โอ้เหมือนยี่สกครับกระชากแบบนี้เหมือนยี่สก อ่ายี่สกยี่สก ใจเย็นๆลุงใจเย็นๆบอกตัวเองนะครับบอกตัวเองว่าใจเย็นๆโอ้โหดูน้ำห่าง อุ้ย นั่นไงบอกให้ใจเย็นๆไปแล้วครับ หลุดไปแล้ว โดนแล้วครับยี่สกเล็ก ไปอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วไปใหญ่แน่นอนตรงนี้ตัวใหญ่อีกแล้ว ปลาใหญ่อีกแล้วครับปลาใหญ่ เอ้ย อาหารหลังด้วย ใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวดูนะ ใหญ่อยู่เพื่อน โอ้ เบลเลอร์เลยโอ้โหยี่สกครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้โหหางแดงตุ้มนิ่ง ยี่สกยี่สกหางแดงตุ้มนิ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช ไปไม่ใช่ โอ้โห โอ้โห มามาออกมาออกมาดีๆเออ ก็นึกว่าบัดได้แล้วอยู่ ได้อยู่เฮ้ย เออดู โอ้ แรงเนาะเอาเข้าเต็มปากด้วยโอ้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 หันเกือบละ เกือบปุ้งเหลาว่า โอ้แล้วมันจะปุ้งลงน้ำก็หนึ่งสองสาม นี่พอ นี่น่าจะประมาณใช่กิโลปลายครับนี่บ่ใหญ่ครับสองกิโลนะ ถ้าพูดว่าสองกิโลมันดูใหญ่ไป โอ้โอ้โอ้จะได้นะจะได้นะจะได้นะโอ้จะได้นะจะได้นะ จะได้นะมอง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  จะได้นะจะได้นะ อันนี้สักน้อยเนาะ โอ้ ลงไปทันอย่างเอาละ เอาละเอาละมึงตาย ตายตัวนี้ใส่จะได้กิโลปลาย เอาละเอาละ เอาละมึงเฮ้ยไอ้นี่ปัดเมืองอยู่ละ ยาวละ ไหนก็มาเมืองละเอาเมืองไปสักที มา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 แล้วหงายท้องขึ้นมาละเจริญพรญาติโยม ลอย ขอบคุณพระเจ้าครับผม ตัวที่สามแล้วเนอะ ข้อมุมปลาให้กับเบี้ยห้องเด้อ ตัวมันป้อนไงเนอะ ตัวมันป้อนไง นี่ตัวไม่เอี้ยเดี๋ยวเนาะเนี่ยตัวไม่เอี้ยป้อนไง เอาอีกแล้ว แหวนครับแหวนอันนี้แหวน เอาละ เอาละ เดี๋ยวหูเรื่องเดี๋ยวหูเรื่องงัดไปก่อน งัดไปก่อน โอ้ปิดบ้านไปวันนี้เจ็บแขนแน่เลยครับ ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ นี่นะไซส์กิโลครับ ไซส์กิโล เล็กๆเนี่ย โอ้ ขอโทษ ขอโทษที ไม่ทันตั้งตัว กำลังเก็บสาย safe อยู่กำลังเก็บสาย safe อยู่ โอ้แว่นฮะสายแว่น แว่นแว่น เว้นไม่เว้นไม่รู้นะ เห็นแวบๆเฉยๆโอ้ไม่เว้นเลยโอ้ไม่เว้นเลย ไม่เว้นเลยไม่เว้นเลย โมเว้นเนอะ อู้อู้พันอู้ ไม่เว้น ไม่เว้น เอา ขึ้นน้ำแล้วขึ้นน้ำแล้ว งายแล้วงายแล้ว มาแล้ว มาเลี้ยวงายเลี้ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย มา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  โอ้ อันนี้น่าจะใช้สองกิโลอยู่ สองกิโล น่าจะได้อยู่นะสองกิโล เต็มปากด้วย ปากบนด้วยนะเต็มปากบน โอ้โห โอ้โห นี่ฮะ ไปแล้ว ไปอีกแล้วไปอีกแล้วจ้า ไซส์ใหญ่วะ มาเลย เรียบร้อย ดู ให้ดูในในกระชังนี้แล้วกันเนาะ โดนแล้วครับ โอ้โห ขาดเลยครับ มันกระโดด ก็ตอนนี้นะก็ได้เวลาแล้วนะครับผมพอดีว่ามัน เย็นแล้วนะครับหกโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับก็มาฝากผลงานแล้วกันนะครับของลุงเลสะพายคันกับ เหยื่อตกปลาไฮเกรดของลุงเลเองนะครับแล้วก็มีทุ่นเนาะทุ่นที่ผมทำขายก็สามดอกนะสามดอกสามดอกนะอีดอก <laughs> สามดอก มีมีมีเพื่อนๆมาเที่ยวหาแล้วก็กลับไปละ <coughs> ก็สามดอกนะ คาใจเพื่อนๆเมื่อกี้บอกทำไมไม่มีทุ่น ก็คือมันมีเฉพาะทุ่นที่ผมใช้อยู่อ่ะเขาไม่ให้อ่ะ นะถ้าอยากได้ก็สั่งเอานะโอเคเดี๋ยวเขาเขาก็สั่งละนะสั่งละเดี๋ยวก็จะทำให้นะ ก็คือสามดอกสามร้อยบาทนะมันก็จะมีงานบาลานซ์นะงานไร้สารไม้ตายแล้วก็งานน้ำลึกอย่างเงี้ยงานป่าที่ผมใช้วันนี้ที่ผมบันเทิง เดี๋ยวให้ดูผลงานข้างล่างยังไม่ได้เก็บเลยนะดูข้างล่างเป็นผลประกอบการแค่ครึ่งวันเองนะกับผลงานของ ลุงเลสะพายคันนะกับหมายธรรมชาติแบบนี้นะครับนะไปแล้วครับ น้ำพุ่งเลย หมุนก่อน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  นี่ นี่นะ มีปลานิลตัวหนึ่งปลาเพี้ยตัวหนึ่ง แล้วก็มีปลากระมังอยู่ประมาณสองตัวที่เหลือเป็นยี่สกยี่สกไซส์สองกิโลนะฮะไซส์สองกิโลเดี๋ยวผมจะยกให้ดูเนาะ ให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ โอ๊ยโอ้ลืมไปปักลักไป นี่ ครึ่งวัน ครึ่งวันบันเทิง หั่นปลานิลก่อนหั่นยี่สกก่อนนี่ผมเบลเลอร์เลยนี่ตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวเราขึ้นก่อนเนาะเดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อนเนาะ หนึ่งสองสามผมเออเดี๋ยวนะ คือปลาเนี่ยผมไม่ได้เอากลับบ้านนะผมก็ไปแบ่งปันนะครับเป็นตกปลาแบ่งปันนะครับผมก็แบ่งให้ชาวบ้านที่ผมรู้จักนะครับผม ใครอยากรู้จักผมทักมานะครับผมอยู่ใกล้ๆนะใครอยากได้ทุ่นลุงเลสะพายคันนะหรือว่าอยากได้เทคนิคการตกปลาทักมาเลยครับผมบอกผมไม่งุงิบไม่มุมิบ <laughs> ผมบอกเลยตกง่ายๆสไตล์ผมเนี่ยครับผมมีลำบันเทิงแล้วก็ไฮเกตนะครับวันนี้ที่ผมอ่อยไปเนี่ยก็คือผมอ่อยลำบันเทิงกับไฮเกตแล้วก็เวลาตกผมก็ตกไฮเกตกับ ลำบันเทิงผสมกันนะครับหนึ่งต่อสามนะครับก็คือเอาลำบันเทิงหนึ่งส่วนแล้วก็ไฮเกตสามส่วนแล้วก็ตกพร้อมกันนะครับในที่นี้ก็จะได้เป็นขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะสนใจสั่งน้ำทุ่นก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะให้เพื่อนๆก็ไปสั่งทุ่นผมได้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ โอเคนะครับ มีของแถมถ้าทำทันจ้ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับไปเก็บกัวกัน ฮ้อนก็ฮ้อน มืดก็มืดแล้วด้วย